ก็โอเคนะผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะแหม่ ก็ในคลิปนี้แล้วก็อยู่กันใน เรื่องความสัมพันธ์ของผมกับ ไพรเวตี้ เมดใจร้ายนี่นะผมแหม่ก็เป็นร่างที่ผมเพิ่งจะได้มาไม่นานนะประมาณ เมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่แล้วนี่นะครับผมแหม่ ผมก็เก็บไดร็อกบทพูดให้คำปรึกษาไปที่เป็นที่เรียบร้อยจนครบนะครับ ก็ในช่วงแรกๆมันยังไม่มีเนาะช่วงหลังๆมันก็มีนะผมก็เพิ่งรู้แล้วว่าตอนให้คำปรึกษาเนี่ย มันมีบทพูดถึง20บทพูดเลยนะโอ้ผมเพิ่งรู้นี่แหละเนาะ ก็ตัวไหนเก็บครบผมก็จะเอามาทำคลิปเลยนะครับผมแหมตัวไหนไม่ครบก็ ถ้ามันเก่าแล้วก็ไม่เป็นไรนะผมแหมถ้าเก็บได้ก็เก็บเท่าที่เก็บเท่าที่เก็บได้แล้วกันเนาะ มาดูกันเลยดีกว่านะว่าในเรื่องของ ไพรเวตี้ด้านนี้เนี่ยจะเป็นไงบ้าง ก็ไปดูกันก็แน่นอนนะว่าต้องฟังเสียงพากย์นะผม
ご注文はいかがなさいますか、ご主人様。
ผมไม่รู้นะว่าปัจจุบันนี้ร่างจะได้ใช้งานหรือเปล่าแต่ส่วนตัวก็ไม่ค่อยได้ใช้แน่นอน ไม่ได้ใช้แน่นอนแล้วนะครับผมสำหรับใครที่มีตัวละครเยอะแล้วอย่างผมเนี่ย ก็ไม่เป็นไรผมเป็นสายสะสมตัวละครนะผมไม่ได้ ยังเรื่องเมตาอะไรของเกมมากมายนะไม่สนใจด้วยซ้ำนะ โอเคมาเริ่มต้นด้วย episode ที่1กันเลยนะครับผมหน้าที่แสนสำคัญของเมด แสนสำคัญอะไรนะ มาถึงตอนแรกอ่านผิดเลยนะไม่ใช่ หน้าที่แสนท้าทายของเมดนะครับ ยินดีรับค่ะคุณลูกค้า ฉันจะมาปีโต๊ะนะคะ นี่ขอเวลาสักครู่นะคะ ไพรเวตี้ อะไรเหรอฉันทำอะไรผิดล่ะ เอ็ดโน้มตัวเข้าไปกระซิบ เสียงเบาที่ข้างหูของ ไพรเวตี้ นี่เราต้องเรียกลูกค้าว่านายท่านนะคะ จริงด้วยสิ เชิญทางนี้เลยค่ะ นายท่าน ดีขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ ขอโทษนะคะ ฉันน่ะ คะว่าไงคะ ฉันขอ อะไรเหรอคะ พูดให้ดังกว่านี้หน่อยสิคะ เสียงอะไรเนาะ ไพรเวตี้เอนตัวเข้าไป ฟังลูกค้าอย่างตั้งใจ ขอโทษนะคะช่วยทวนอีกครั้งได้ไหมคะ ดีมาก ข้าวไข่จานใหญ่ใจฟูได้แล้วล่ะค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ นี่เดี๋ยวสิ เธอยังไม่ได้กระถาเลยนะ คือกระถาน่ะมันก็มีราคา แต่ตัวนี้เนี่ย มันไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะ ฮะ ขอโทษค่ะ มุกน่ะ จะไล่คาถาเลยไหมคะ เอาเลยสิ งั้นก็ จงอร่อยขึ้น จงอร่อยขึ้น คูซี่อะไรคูซี่คูซี่บุ้ม <laughs> คาถาอะไรเนี่ย ทานให้เลยนะคะ <laughs> เธอได้ค่ะเก่งขึ้นอยู่เลยนะคะเนี่ย นี่ไม่ต้องมาชมฉันทุกเรื่องเลยก็ได้นะ วันนี้เนี่ย ทำได้ดีอีกแล้วนะคะ ว่าจะผ่านไปกี่วันนะ ฉันก็ยังรู้สึกเหมือนวันแรกเลยล่ะ เป็นงานที่ทำให้ใจ ทำใจให้ชินได้ยากชะมัดเลย ก็ไม่แปลกนะบุคลิกเขาไม่น่าจะมาเป็นเมดเท่าไหร่นะ <laughs> ถึงคุณจะพูดอย่างนั้นน่ะ แต่ฝีมือของคุณน่ะดีขึ้นกว่าตอนแรกมากเลยนะคะ จริงเหรอ ฉันว่าไม่ใช่หรอกมั้ง นี่ถึงเวลาแล้วนะ ที่เธอน่ะจะเริ่มภารกิจสุดท้ายน่ะ ถ้าทำได้สำเร็จแล้วก็ เธอก็จะจบการศึกษาอย่างเป็นทางการ ได้เป็นเมดมืออาชีพอย่างเต็มตัวแล้วล่ะ ก็คือฉัน จะได้ไปจากที่นี่สักทีสินะ เอาเลย จะเริ่มเมื่อไหร่ล่ะ มันเป็นภารกิจที่แสนยากลำบาก เต็มไปด้วยอันตรายมากมาย เธอแน่ใจนะว่าตัวเองพร้อมแล้วนะ ฉันพูดอย่างนั้นนะ แน่ใจสิ ฉันจะไปปฏิเสธทำไมล่ะ การทำภารกิจอะไรล่ะ จะภารกิจอะไรกันฉันก็พร้อมท้าชนเสมอแหละ เอาละแต่อย่างนั้นเธอจะต้อง ทำอะไรก็ไปบอกนะผม มาดูกันตอนต่อไปเลยดีกว่านะผม ข้อเสนอไม่คาดฝัน ผมรีบไปนะผมแม่กลัวจะคลิปจะนาน ใครเนี่ยมาทำไมเนี่ย นี่ เธอ นี่โมยืนทำอะไรอยู่ได้นะฮะ <laughs> แหมผมไม่ได้ใจว่าตัวกลางๆเนี่ยอันว่าอะไรนะผมมันฟอนต์ไม่มีหัว โมยืนเถออะไรทุกอย่างนะไม่รู้นะแหมผมเอาตามสไตล์ผมนะ โมยืนทำอะไรของเธออยู่เนี่ย นี่ แล้วนายคิดว่าเพราะอะไรเลยยะเอ้า <laughs> จะไปรู้เลยเนี่ย ฉันก็ไม่ได้ที่จะมาคุยกับนายนะสิแต่เบื่อเอ้ยเอ้าผิดเลยเนี่ยอยู่ก็โดนด่าเอ้ยฉันหมายถึง ฉันเรื่องที่จะมาปรึกษาคุณนะคะนายท่าน แล้วเธอเรียกฉันว่าอะไรนะเมื่อกี้นะขออีกทีดิ นี่ตกใจแล้วของนายนะ ตอนนี้ฉันเป็นเมดนี่นะ ก็ต้องเรียกของนายว่านายท่านอยู่แล้วสิ เออพอเอ็นน่ะ บอกให้พูดต่างหากแล้วโอเคนะ ไม่ใช่เพราะมีอะไรที่แอบแฝงหรอกนะ มันก็แล้วแต่เธอ เอาละ งั้นคุณเมย์อย่างเธอน่ะมาทำในแถวนี้แหละฮะ ฉันน่ะ ฉันมาเสนอประสบการณ์แสนพิเศษให้นายไง ประสบการณ์แสนพิเศษ ฉันจะเป็น เมดส่วนตัวให้นาย นี่เอาจริงหรือไงเนี่ยฮะ <laughs> เอาจริงดิ รู้ไว้เลยนะ โอกาสอย่างนี้เนี่ยไม่ได้หากันได้ง่ายๆนะจะบอกให้ เพราะงั้นน่ะนายอย่าปฏิเสธจะดีกว่านะ โทษทีนะแต่นั่นแหละที่ฉันจะทำน่ะอ้าว <laughs> เยี่ยมกันแล้วนายต้องยอมรับว่า เดี๋ยวสิอะไรนะ นายปฏิเสธข้อเสนอของฉันงั้นเหรอ ก็ตามนั่นแหละ นี่นายจะปฏิเสธข้อเสนอฉันจะแบบนี้จริงๆเหรอ งั้นบอกสาเหตุหน่อยได้สิ งั้นบอกสาเหตุมาหน่อยสิ บอกผมมาเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่ ทวนที่เธอพูดเอาเองอีกรอบสิ ฮะ ที่อยากได้ที่ได้ผลน่ะเหรอ นั่นแหละคือสาเหตุที่ฉันปฏิเสธไง ฉันไม่รู้ต้นสายปลายเหตุของเรื่องนี้เลยสักนิด คือว่า เมื่อกี้นี่คือภารกิจ ที่จะต้องทำให้สำเร็จ ถึงจะได้เป็นเมดมืออาชีพนะสิ งั้นนี่ก็เกี่ยวกับ การที่เธอจะเป็นเมดมืออาชีพเหรอเกี่ยวอะไรกันนะ ใช่ ฉันได้รับมอบหมายภารกิจมา เป็นภารกิจสุดท้ายก่อนที่จะได้เป็นเมดมืออาชีพอย่างเต็มตัวน่ะ ซึ่งคือฉันจะต้องเป็นเมดส่วนตัวให้กับใครสักคน และคอยรับใช้จนกว่าคนคนนั้นจะพอใจ แล้วใครสักคนที่ว่าคือฉันสินะ ก็ใช่นะสิ ถ้าทำไมถึงเป็นฉันล่ะ <laughs> นั่นสิคนก็เยอะแยะ นี่นายหมายความว่าไงอะที่ว่ามานั่นอะฮะ ก็ฉันนึกออกแค่นายนี่นะ เดี๋ยวคนหนึ่งก็เยอะแยะนะผม แล้วทำไมเธอถึงจะมุ่งมั่นเป็นเมดมืออาชีพให้ได้นักนะ เพราะนั่นน่ะเป็นหนทางเดียวที่ฉันน่ะ จะจบการศึกษา แล้วก็เลิกเป็น เมดได้สักทีนะสิอ้าว <laughs> อ้าว จะจบการศึกษาอาจจะเป็นเมดเพื่อจบการศึกษาแล้วก็จะได้เลิกเป็นเมดได้ผมเมด อะไรกันเนี่ย ยังไงก็เถอะ นายก็ได้รู้เหตุผลแล้วนี่นะ ทีนี้เนี่ยอย่ามาปฏิเสธฉันอีกเชียวล่ะ นี่ ฉันจริงจังนะ พรุ่งนี้เนี่ยเวลาเดิมฉันจะมาใหม่ งั้นก็ไว้เจอกัน อ้าวไปซะแล้ว ก็จะตกลงยังได้ไง แต่ก็เอาเถอะ <laughs> นะเหนื่อยดีนะผมจังหวะนี้ มาดูกันต่อดีกว่าโน ไพรเวตี้ เมลส่วนตัวผมจะรีบไปโน <laughs> ไม่ทำผมจะรีบไปไหนมันตอนนี้ผมอัดคลิปตอนนี้เป็นเวลาดึกแล้วนะผม รีบอัดเสร็จแล้วผมจะไปทำอย่างอื่นนะผมไปทำ จะไปอ่านหนังสือหรือนอนกันแล้วแต่ผมนะ สวัสดีครับนายท่าน กับฉัน ไพรเวตี้ เมลส่วนตัวของนายท่านค่ะ ว่าไง ไปเจอแล้วเนี่ย บอกตามตรง เรื่องว่านายจะพังงากว่านี้ซะอีกเนี่ยอย่าบอกนะว่านายชินกับอะไรแบบนี้แล้วเนี่ย ก็ชินแล้วนะมีเมดทั้ง3คน <laughs> ไม่นับไพรเวตี้นะ <laughs> มีเมดทั้ง3คนเนี่ยทั้งโกโก้ทั้งเอทั้งกบอะไรนะโซดา นายว่าไงนะ จะบอกว่านายมีเมดคนอื่นนอกจากฉันแล้วเหรอนายท่าน ถ้านายชินแล้วน่ะฉันก็ไม่ใช่เมดคนเดียวที่รับใช้นายนะสิ นายมีเมดมาแล้วกี่คนเนี่ยฮะ ล้อเล่นหรอกนะ โอ้ย เอาเถอะแล้วเธอจะทำอะไรได้บ้างล่ะ ฉันยังไม่ได้ตัดสินใจหรอกนะ เป้าหมายของฉันก็คือ การทำให้นายพอใจ ถ้ามีอะไรจะทำแล้วก็บอกมาได้เลยนะ ฉันทำความสะอาดซักผ้าทำอาหารได้หมดทุกอย่างเลยแหละ แล้วก็จะ อะไรก็ได้ที่นายต้องการน่ะ ก็คือเธอทำทุกอย่างที่ฉันขอสินะ ถ้าทำแล้วนายพอใจนะ งั้นก็เริ่มด้วยการทำความสะอาดห้องนี้แล้วกัน ทำความสะอาดห้องนี้เลยเหรอ แค่นั้นเองนะแค่นั้นเองเนี่ยนะ อ้าวทำไมล่ะทำอะไรได้ไง ไม่ใช่สักหน่อย ฉันจะทำให้ห้องนี้สะอาดเอี่ยมอ่อง จนลงไปนอนกับพื้นได้เลยแหละ จากนั้นไพรเวตี้ก็เริ่มทำความสะอาดอ่ะฮะ ฉันออกจากห้องมาจะได้ไม่เกะกะเธอ จะทำเสร็จไหมแล้ว ขณะเดียวกันข้างในห้องนั้น นี่เหรอ แก้วที่ผู้บัญชาการใช้เนี่ย ไพรเวตี้แอบหยิบแก้วขึ้นมาดูใกล้ๆ หมอนั่นน่ะชอบดีไซน์แบบนี้สินะ ก็จะพลิกข้างหน้านะ ไว้ที่ของที่คล้ายๆกันไว้ดีกว่า คุยใคร นี่คิดอะไรของเราอยู่เนี่ยฮะ เราจะไปซื้อของให้มันทำไมกัน ดีแก้วไม่แตกนะผมจังหวะนี้ ไพรเวตี้ที่ตกใจกับความคิดของตัวเองนั้นวางแก้วลง ด้วยใจที่เต้นไม่เป็นสัน ไม่ได้อยากซื้อของ เพราะมันชอบสักหน่อย แค่เพราะว่าฉันอะชอบใส่แก้วใบนี้ต่างหากเท่านั้นเองใช่นั่นแหละ ไม่รู้เคยใครนะ นี่เธออะไรนะไพรเวตี้ฮะพูดเลย นี่ข้างในน่ะเสร็จหรือยัง นี่ไม่มีอะไรหรอกผู้บัญชา เอ้ย ไม่มีราคาในท่าน เรียบร้อยดี ทุกอย่างเรียบร้อยดีไม่ต้องห่วงนะ ตามเสร็จแล้วก็เรียกฉันแล้วกัน 1 ชั่วโมงต่อมาถ้าห้องไม่ใหญ่มากก็ได้เสร็จแล้วนะผม ลิ้นชักของผู้บัญชาการ ไพรเวตี้ค่อยๆดึงลิ้นชักเปิดออกมา ก็มีอะไรผิด เธอจะแอบดูทำไมลิ้นชักมันจะมีอะไร <laughs> ลิ้นชักมันก็น่าจะมีนี่มากกว่านะมีเอกสารเกี่ยวกับงานนะถ้าปกตินะ ไอ้ตาฉัน ทำไมมันถึง มีแมกกาซีนลามกแบบนี้ด้วยล่ะ โอ้ นี่ไวเว นี่แค่ทำความสะอาดนะ ไม่ต้องเข้ามาหรอกนะ อะไรของเธอห้องฉันแท้ๆ3 ชั่วโมงต่อมาโอ้มันควรเสร็จได้แล้วนะ3 <laughs> ชั่วโมงเนี่ยอะ หมอนั่นแหละชอบฟังเพลงแนวนี้นี่เองเหรอเนี่ย มันเพราะตรงไหนกันนะ เธอจะวิ่งเลยเพลงกัน ร้องเพลงแล้วด้วย <coughs> ก็ไม่ได้แย่ที่คิดหรอกนะ จดชื่อเพลงเอาไว้หน่อยก็แล้วกัน แฮร์รี่เริ่มจดชื่อเพลง ชื่อนักร้อง แล้วก็อย่างตั้งใจด้วย6 ชั่วโมงต่อมาผมทำความสะอาดทั้งบ้านเลยไงเนี่ยนานเหลือเกิน เงียบสนิท ฉันตัดสินใจแอบมองเข้าไปใน เข้าไปอย่างหวั่นใจเล็กน้อย ไปไหนแล้วเนี่ย ห้องยังคงอยู่ ห้องยังคงอยู่เหมือนเดิมไม่มีอะไรผิดเพี้ยนอ้าวสรุปเธอทำอะไรอยู่ตั้ง6 ชั่วโมงเนี่ย ทำเอาฉันสงสัยเลยว่า ไพรเวตี้ เนี่ยทำอะไรอยู่ตั้งนาน2 นานกันเนี่ย นายท่าน บอกแล้วไงว่าอย่าเข้ามาน่ะ ฉันทำความสะอาดอยู่นะ นี่ให้ฉันช่วยเธอนะ ไม่เสร็จสักทีเนี่ย นี่ไม่ต้องหรอก ฉันทำเองได้นะ นี่ขอร้องอะนะ จะได้เข้าห้อง ฉันอยากจะช่วยนะถ้าผมอยากจะเข้าห้องมากกว่านะผมห้องตัวเองแท้ไม่ได้เข้าห้องมาจะ6 ชั่วโมงเลยทำอะไรอยู่ ก็ได้ ถ้านายยืนยันอย่างนั้นแล้วก็ จะมาช่วยเท่าที่ช่วย จะยอมช่วยก็แล้วกัน แหมสั้นดีนะผมไม่นานเลยแล้ว เมดหวังพึ่งไม่ได้ <laughs> ตอนที่4แล้ว วันนี้นะจะให้ฉันช่วยอะไรล่ะ ไม่รู้อะ พอนึกย้อนกลับไปตอนที่พาวิธีทำความสะอาดเมื่อวานแล้วเนี่ย ฉันคิดว่าอย่าหวังพึ่งเธอเรื่องงานปัดกวาดดีกว่ามั้งเนี่ย งั้นช่วยซักเสื้อผ้าให้ฉันหน่อยได้ไหม จะให้ฉันซักเสื้อผ้าของนายเหรอ งั้นก็ง่ายๆเหมือนเมื่อวานนี้เลยนะสิ6 ชั่วโมงเธอยังซักไม่เธอยังทำความสะอาดไม่เสร็จเลยนะ รับรองว่าเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ครู่ต่อมา มิดเดียวเองนี่นะ พักเดียวก็เรียบร้อยแล้วมั้ง ต้องแก้มือจากที่พลาดไปเมื่อวานให้ได้ โอเคก่อนอื่นก็ เสื้อผ้าของผู้บัญชาการ ทำไมอะ ครับที่ รอบมอง ซ้ายขวา อย่างระแวดระวัง ก่อนหยิบเสื้อตัวหนึ่งขึ้นมา ดมดมทำไม หอมจัง แพตตี้รีบโยนเสื้อ ในมือนั้นลงไปในเครื่องซักผ้า เมื่อกี้ที่ฉันบ้าเป็นบ้าเลยเนี่ย แต่เป็นเพราะว่า ฉันอยากรู้ว่าเจ้าหมอนั่นใช้ผงซักฟอกยี่ห้อไหนกันแน่ หัวติดติดขาดยังไงเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าฉันชอบกินของมันนั่นสักหน่อย มือไพรเวตี้เนี่ย ชะงักไปวูบหนึ่งทำไมกัน ไพรเวตี้เนี่ย มุ่งไปที่มุมหนึ่งของ ห้องซักรีด มีห้องซักรีดด้วยนะเนี่ย ผมนึกว่ามีแค่เครื่องโอ้ยตายเถอะ กางเกงในของผู้บัญชาการ ไม่รู้เรื่องวันนั้นน่ะ ใส่ไว้ตรงนี้ ใส่ทรงนี้ นี่เธอนั่งมุมหลบมุมทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะฮะ ไป นายท่าน นายทำอะไรที่นี่เนี่ย อ้าวเป็นห้องฉันนี่นะ ก็แค่อยากรู้ว่าซักผ้าไปถึงไหนแล้วนะสิ นี่เธอซ่อนอะไรไว้ข้างหลังนะฮะ ฮะ นี่พูดอะไรของนายเนี่ย ฉันน่ะไม่ได้ซ่อนอะไรหรอกนะ นั่นทำไมเธอถึงมึงไปไว้ข้างหลังอย่างเดียวเลยล่ะ ไม่เห็นแล้วว่าฉันอะซักเสื้อผ้าอยู่นะ รีบๆออกไปเลยนะ แพรวตีไล่แต่เปิดฉันออกมา ฉันได้กลับไปที่ห้องผู้บัญชาการเอาย่องงานแต่งงานเอา1 ชั่วโมงต่อมา เรียบร้อยแล้วล่ะ นานเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ก็ต้องนานนะสิทำไม น่าจะเห็นว่าฉันต้องซักผ้าเยอะขนาดไหนนะ เยอะตรงไหนวะ ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลยนะฮะ แต่จะปล่อยไว้ก่อนก็แล้วกัน นี่เธอล้อเหรอ เอ๊ะก็เปล่านะ ถามทำไมล่ะ ก็เธอหน้าแดงแจ๋เลยสิทำอะไรมา แถมชุดของเธอก็ดู แฉะนิดหน่อยด้วย ทำอะไรอยู่ จู่ๆก็รู้สึกไม่ค่อยสบายยังไงก็ไม่รู้แฮะ ในเมื่อฉันทำงานเสร็จแล้วน่ะขอฉันกลับเลยแล้วกันนะ แฮปปี้รีบเปลี่ยนหายไปแต่ไม่ ตอบปากต่อคำ อะไรอีก ฉันเดินกลับไปที่ห้องซักรีด รู้สึกหอนใจยังไงชอบกลแฮะ แล้วก็ได้เห็นเสื้อผ้าของฉัน แขวนขึ้นราวตากผ้าตอนนั้นที่ยังเปียกโชกอ้าว <laughs> ห้องซักรีดเธอไม่อบผ้าให้ฉันเลยเฮ้ย รู้ทางคงต้องปั่นแห้งอีกรอบฮะ <laughs> ก็ถ้าวันไหนแดดแรงมันก็ไม่ต้องปั่นแห้งก็ได้นะผมนะแต่ช่างเถอะ โลกนี้เขาไม่มี แล้วเขาไม่ได้มีพระอาทิตย์จริงๆใช้เนาะพระอาทิตย์ดวงอาทิตย์เทียม ก็ปั่นแห้งได้ก็ปั่นไปครับ มาดูกันต่อเลยเนาะภารกิจสุดท้ายนะครับตอนสุดท้ายเหมือนกันนะมา คลิปนี้น่าจะไม่ยาวมากนะผมไม่รู้ว่าจะถึงครึ่งชั่วโมงไหมด้วยซ้ำ วันนี้ให้ฉันช่วยอะไรดีล่ะคะ ฉันว่าเธออยู่เฉยดีกว่ามั้งเนี่ย ความทรงจำเมื่อเรื่องงานทำความสะอาดและซักผ้าของไอฟี่เนี่ยปรากฏขึ้นมาในหัวของฉัน แต่แค่อย่างเดียวแล้ว นี่เธอช่วยทำอาหารให้ฉันหน่อยแล้วกันนะ อ๋อนายหิวแล้ว ทำอาหารนี่ ของถนัดฉันเลยแหละ ได้ลองทำที่เมดคาเฟ่ตั้งหลายอย่างเนี่ย ดูเธอหน้ายิ้มหลอนๆเลยรอแป๊บนะ คู่ต่อมา ข้าวห่อไข่จานใหญ่ใจฟูได้แล้วค่ะ ครับที่วางจานข้าวห่อไข่ ที่วาดรูปหน้าฉันเอาไว้ ด้วยซอสมะเขือเทศอย่างสวยงาม มองเผินก็ดูปกติดีนี่ ลองชิมเอ้ยเดี๋ยวก่อน นายท่านคะ นายอยากให้ ฉันไล่คาถาให้ไหมคะ เอาสิขอบคุณนะ จงอร่อยขึ้น จงอร่อยขึ้น เอ้ยไม่ใช่สิอะไร โคซี่โคซี่ปุ้มไม่ดูนะผม ทานได้เลยค่ะ ขอบใจงั้นกินแล้วนะ ฉันตักข้าวของใครเข้าไปในปากหนึ่งคำ น่าจะมาทั้งเปลือกเลยครับ หน้าอะไรดูไม่มีความสุขเท่าไหร่เลยนะ ฉันทุ่มเททั้งกายและใจ ทำขึ้นมาเลยนะ จะบอกนะว่านั้นมันไม่อร่อยนะ มันเผ็ดนะสิ <laughs> ฮะ จริงนะ อุ้ยเผ็ดอะ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ฉันไม่ได้ใส่ของเผ็ดอะไรเลยนะเธอใส่ซอสพริกหรือเปล่า อย่าบอกนะว่า เราลองชิมซอสมะเขือเทศที่เธอบีบลงไป หน้าไพรเวตี้ก็ซีดเผือก นี่มันเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย นี่มันไม่ใช่ซอสมะเขือเทศแต่เป็นซอสพริกนี่นะ โอ้ยตายเถอะ การทำอาหาร ฉันยังพลาดเลยเนี่ย ฉันอุตส่าห์มั่นใจว่าอย่างไรเรื่องนี้น่ะก็น่าทำได้เลยทำได้ดีแล้วแท้ๆ เฮ้ย นายแหละที่ผิดอ้าว <laughs> เกี่ยวอะไรฉันเนี่ยครับ นี่แล้วฉันเกี่ยวอะไรด้วยนะฮะฉันผิดตรงไหนเนี่ย นายรู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ นายรู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะว่า ฉันอะต้องห้ามใจตัวเองไม่ไหวแน่ มีตั้ง มีที่ตั้งเยอะแยะทำไมนายต้องขอให้ฉันทำความสะอาดห้องนายด้วยล่ะเอ้า ก็เธอบอกเธอจะรับใช้ฉันนี่นะ ที่นี่ที่ที่นายอยู่ตลอดน่ะ มีแต่ของที่นายน่ะใช้อยู่ทุกวันอ่าฮะ ฉันทนไม่ไหวหรอก เกี่ยวอะไรกันนะ ใจฉันน่ะ มันอยากจะพินิจ ไปทุกรายละเอียดเลยละ จนทั้งวันก็ยังทำไม่เสร็จ แค่นั้นยังไม่พอนะ นายจะมาขอให้ฉันน่ะซักเสื้อผ้าให้อีก ฉันก็ต้อง ฉันเลยต้องอยากรู้นะสิว่านายใส่ผ้าแบบไหนใช้ผงซักฟอกยี่ห้ออะไรน่ะ เนี่ยผมดีนะผมที่ไม่พาก ดีนะที่ผมไม่พากว่าแฟบเนี่ย แหมใครเด็กสมัยนี้ไม่น่าจะรู้จักนะว่าแฟบคืออะไรเนี่ย แฟบก็คือยี่ห้อผงซักฟอกสมัยก่อนนะคนไทยเราก็เรียกติดปากกันว่า คนไทยสมัยก่อนก็เรียกติดปากกันเลยว่าเรียกว่าแฟบมาตลอดนะครับ แหม เผื่อใครไม่เข้าใจเนาะ ผมจะเกิดจะพาว่าแฟบซะแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ผมอายุไม่ถึงนั้นผมยังอายุไม่ถึง30-40แล้วผมอายุแค่ประมาณ20เองนะครับ22นะครับ แต่ให้ตายเถอะ ทำไมนายน่ะถึงหัดแยกเสื้อผ้าหน่อยละฮะ ในกรงเสื้อของนายน่ะมีเกงในอยู่ด้วยนะ ยังไงก็แล้วแต่ เพราะงั้นแหละ ฉันเลยไม่มีทาง ซักผ้า ไม่ทางซักผ้าให้ดีๆได้อยู่แล้วแล้วไม่เกี่ยวอะไร แล้วสุดท้ายก็เรื่องทำอาหารนี่ ฉันใจแทบจะคั่ง ว่านายอยากกินอาหารฝีมือฉัน ฉันเลยตั้งสมาธิไม่ได้สักนิด แล้วไม่เกี่ยวอะไรกันก็ตามนั่นแหละนายเลยผิด ฉันพอแล้ว ไม่ปงไม่เป็นมาแล้วนะไอเมนมืออาชีพอะไรนั่นน่ะ ฉันกลับละ เมื่อเฟรดดี้หันหลัง แล้วก็จะเดินออกไปฉันคว้ามือเธอไว้ก่อน นี่ <laughs> เอาแบบนี้เลยใช่ไหม นี่ เธอบอกชอบฉันแล้วน่ะจะมาหนีไปดื้อๆอย่างนี้ได้ไงฮะ เอ๊ะอะไรนะ นี่พูดบ้าอะไรของนายเนี่ยฮะ นี่ที่เธอสงสัยใครรู้น่ะตื่นเต้นไปแล้วทุกอย่างอย่างนั้น นะเสียงเกมหายไปแป๊บนึงนะ แหมเมื่อกี้เสียงเกมทะลุมังนอกตกใจหมดเลยนะ มันแปลว่าเธอน่ะชอบฉันไงล่ะ ฮะฉัน นี่อย่าพูดบ้าไปหน่อยเลยนะ ฉันจะไปรู้สึกกับนายอย่างนั้นได้ยังไงกัน กลับกันด้วยซ้ำ ที่นายคิดมันเป็นนั้นออกมาได้น่ะแปลว่านายต่างหากล่ะที่ชอบฉันน่ะ อ่ะแล้วแต่เธอ <laughs> แล้วแต่เธอแล้วกัน นี่ทำไมพูดอะไรทำไมพูดอะไรต่อเลยล่ะ จะบอกว่าฉันพูดถูกแล้วไง เอาไงดีนะผม ใช่เธอนะพูดถูกแล้วสิ นายว่าไงนะ ฉันพูดถูกแล้ว โทษนะ ฉันคงฟังนายผิดไปนะ นาย พูดอีกทีได้ไหมเอ้ยไม่ใช่สิหมายถึง จู่ๆนายพูดแบบนี้ออกมาได้ไงกัน โอ้ยขี้โกงนี่นะ ถ้านายพูดอย่างนั้นแล้วก็ คือนายท่านครับ นายอยากให้ฉันช่วยอะไรอีกไหม อย่าคิดว่าฉันพูดไป เพราะมีความรู้สึกอะไรให้นายนะ <laughs> เรื่องแบบไม่มีนะ ฉันยัง ไม่ทำอะไรดีๆ ให้ในฐานะเมดส่วนตัวของนายเลย ยังไงซะฉันก็ต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ ถึงจะได้จบการศึกษาได้ แต่ฉันน่ะก็อยากเห็นนายยิ้มด้วย ฮะ ฉันยิ้มด้วยนะ เปล่าไม่มีอะไรหรอก เอาเถอะ ใจฉันทำอะไรอีกล่ะ นี่เดี๋ยวสิ นาย เจนตัวเข้ามาใกล้อย่างนั้นทำไมนะฮะ ฉันก็ไม่ได้ไม่ชอบหรอกนะ แต่นี่มันจะเร็วไปหน่อยแล้ว แค่นี้เร็วดูคู่อื่นแล้วบ้าง ดูอย่างพวกหลักสากลโรสนาซะบ้าง นัวบองนัวกับบองอะไรพวกนี้โอ้โห ฮะ ไหนรูปหัวเลย อ๋อรูปหัวเลย <laughs> นี่จำรูปหัวฉันทำไมเนี่ย นี่ฉันไม่อยากได้เมียส่วนตัวหรอกนะ ฉันอยากให้เธอน่ะเป็น ไพรเวตี้ คนเดิม เอ๊ะ นี่พูดอะไรของมาพูดอะไรของนะ พูดอะไรของนายเนี่ยฮะ ขอบคุณนะที่พยายามเพื่อฉันน่ะ แค่นั้นน่ะฉันก็มีความสุขแล้วล่ะ ทั้งนั้นแล้วก็หมายความว่า ฉันน่ะจบการศึกษาแล้วเหรอ ใช่ เพราะงั้นถ้าเธอไม่ติดอะไรแล้วก็ เราไปฉลองกันเถอะ เออ นี่คือ นายชวนฉันไปเดทใช่ไหมเนี่ย ฉันก็หิวนิดๆหน่อยๆแล้วล่ะนะก็ดีเหมือนกัน นายอยากไปร้านไหนล่ะ ฉันจะได้ดูเมนูก่อน ฮะ ไม่ได้แปลว่าฉันจะไม่ไปนะ ถ้าเมนูไม่ถูกใจหรอกนะ อะไรของเธอเนี่ยแต่ว่า ถ้าได้ไปกินแล้วก็ ร้านที่ฉันคิดว่าอร่อยนะ ก็คงดีนะสิ นะจบงี้เลยเราไหม สั้นเป็นนาทีสั้นนะไม่ยาวมาก ก็ไม่รู้นะผมว่าจะกี่นาทีเนี่ย ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะผม แม่ก็เป็นไงกันบ้างกับ ไพรเวตี้ ดังนี่นะใครชื่นชอบไม่ชอบไงก็บอกกันได้นะ ส่วนตัวถามว่าผมสนุกไหมกับเรื่องนี้ก็สนุกอยู่นะผมไม่ได้มีช่วงที่ดราม่าแล้วก็ ไม่ได้โรแมนติกจ๋าขนาดนั้นนะ มีนิดนึงมีช่วงท้ายนิดนึงนะผม แล้วก็มีแอบ ฮา <laughs> แอบฮาด้วยนะผม แหมถ้าถามว่า ส่วนตัวถ้าถามว่าในเรื่องความสัมพันธ์คนไหน ที่โรแมนติกสำหรับผมนะ ก็จะเป็นพวกซากุระนะผมกับเฮมร่างอความารีนเนี่ยแมรี่ก็ด้วยเช่นกันนะที่ผมทำไปแล้วเนี่ย ก็ส่วนตัวผมก็ทำไปแล้วหลายตัวนะผม ดีก็ด้วยนะแต่ว่าดีนี่จะไม่ได้ ชัดเจนขนาดนั้นนะดีก็ ยังไม่ดีอยู่เหมือนเดิมนะ <laughs> ก็ดีก็ยังไม่ชัดเจนมากขนาดนั้นนะครับแหม ก็เราดูต่อไปผมในอนาคตว่าเขาจะมีร่างอะไรมาอีกหรือเปล่า ถ้าไม่ร่างต่อไปนี่ผมว่าน่าจะเรียบร้อยแล้วนะผมไม่ต้องสืบแล้วนะ ก็ในบทร่างแรกกับบทร่างที่สองเขาก็ชัดเจนอยู่นะว่าเขาก็มีใจผู้จัดการพอสมควรเนี่ย แหม มาพูด ทำคลิปไฟไปได้พูดถึงนี้ทำไมเนี่ยมาช่างมันเลยครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามกันได้นะครับ